รถใหญ่เลย
โว้ยเจ้าว่าสิเดี๋ยวเจ้ายังสิได้หลาย
<laughs>
เอ้ยเฮ็ดก็ได้สองเดือนบ่ค่อยสิมาหาเจ้า โอ้แสงสะท้อน อ่าครับเปิดหูเปิดตามื้อนี้เราก็บอกตั้งแต่ผู้นั้นเลย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเนาะมาพบมาเจอกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับบ่เสียง เอา นี่แหละพี่น้องเปิดกล้องมากะห่างเหินกันนานได้เนาะเสียงเจ้าๆอยู่ทางน้องกะมล เอาเนาะกะมื้อนี้กะ อ่าจะมาแจ้งเพิ่มเติมเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับทางพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ทางอ่าน้องโมเพิ่นนำเนาะว่าบ่เสียงกับพี่น้องพอดีกะบ่เสียงก็หากะมาแต่ห้านอ่าสร้างผ้าม่านนั่นแหละพี่น้องมื้อนั้นก็มาแจ้งเพิ่น อ่าข่าวดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ บ่เสียงไปเบิ่งมาแหละพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังอ่าตัดตัดหยิบอยู่เนาะอีกประมาณ สามสี่ มื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ได้ไปจ่าย ก่อนแล้วเนาะจ่ายเสร็จแล้วรอแต่แล้วแล้วเพิ่นให้เพิ่นมาติดตั้งอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิดไปสองล้านเจ็ดแสนเก้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย สำหรับทางผ้าม่านน้องโมถ้าเป็นเงินไทยเฮาก็สิตกอยู่ประมาณสี่ อ่าพันหกร้อยบาทประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อเนาะสำหรับทางอ่ารถยานพาหนะสำหรับทางอ่าของทางน้องโมเนาะที่บ่เชียงได้เปิด อ่าสมทบเนาะพี่น้องเนาะแจ้งเพิ่มเติมนำกันอีกเทื่อนึงก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับทางซาเล้งเนาะพี่น้องเนาะพอดีอ่าทางอีหล่าเพิ่นแจ้งมาบอกทางบ่เชียงเมื่อวานนี้เนาะว่าทาง อ่าอีหล่านี่มีผู้ใหญ่อ่าเป็นเจ้าภาพจะซอยทางน้องโมเพิ่นแล้วว่าซั่นเนาะก็เลยอ่าบ่เชียงก็เลย อ่าปิดสมทบเนาะพี่น้องเนาะว่าพี่น้องก็คอมเมนต์มาว่าอ่าคือพ่อปิดแท้บ่เสียงว่าซั่นเนาะเปิดสมทบซื้อรถซาเล้งให้เราก่อนจังปิดว่าซั่นเนาะก็ อ่าพอดีบ่เสียงได้รับรู้ทางอีหล่าก็เลยอ่าขอปิดก่อนเนาะเพราะว่างบก็ครบแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าก็เรารุ่นรถส้มเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าบ่เสียงสิมามอบซื้อรถมามอบให้เรามื้อใดวันใดเนาะพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม จังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่สานฝันในทาง อ่าน้องโมเพิ่นเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่ได้วางใจทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะ อ่าทางอ่าแม่ๆ เอฟ ซี ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะผู้ออกสื่ออ่าผู้บอกสื่อเนาะผู้ส่งออกนามพี่น้องเอ้ยอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะสมทบกันเข้ามา เนาะอ่ะจังไดก็ขอให้บุญนี้กลับไปหาแม่ๆ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ให้สุขกายสบายใจร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสา เนาะ ฮะบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นละบัดนี้เข้าไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันเนาะห่างเหินกันอ่ามื้อสองมื้อเป็นที่ใดเนาะทางน้องกมล ไปพี่น้องเอ้ยพุ่นละ เอานี่แหละพี่น้องเนาะวันเวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงอ่าบ่ได้อยู่หม้องเก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านิสัยคนเฮาก็คือกันได้พี่น้องเอ้ยอ่ามีอารมณ์ดีมีเครียดมีร้าย มีพกอ่า พักผ่อนมีผ่อนกายอ่ามีตึงมีงานได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็คือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะสภาพอากาศก็ อ่ามารอบนี้ก็บ่คือเก่าบาดนี้เนาะ ป้ากระตูบไปแล้วนี่เนาะครึ่งหนึงแล้วนี่โกโจงโป่งอยู่ อ้าโธ่ อืม เออเป็นนี่ได้บาทนี่ เฮ้ เอ๊
จะมันหมากหนึ่งเลยนี่
ใช้ในใด
มีจะมันหมากหนึ่งเลย
เออเอากินรถบ่เป็นหยังหรอก อ้าโธ่ อ่าใช้นะหันหน้ามาอยู่ อู้เป็นไทยหุดหน้าพี่น้องเอ้ย ไทยหุดไทยให้หน้านี่แหละเนาะแตกต่ำอยู่ เฮ็ด พักแน่โลนี่ เสียงก็ด้วยลัง ไปไปไทยหน้าเจ้าหน่อยไป ฮะ
เอานั่งให้ไปเสียง
เออ
เอานั่งให้ไปเสียง เห็นแล้ว
ใช้ เอาหน้าไม่ค่อยบ่ แน่ หยุด หยุด หยุดเบิ้งนิ่งก่อนกี่แห่เนี่ยเหรอ เออเอาน้องโม เป็นนี่ได้ห่างไปเหินสองมือ กินยังอันนี้นะ
นี่
กินมีไงซีระวังน้องใหม่เจ้าเด้อ โอ้เจ้านี่กินไปโมเลมมาลอย เออ
เอาลืมเบิ่งมันจนเหี่ยมันจนเละหมด
อื มเปื่อยไปเลยเนาะ
โดย
เออเอาเอาไว้กินโนดบ่เป็นหยังดอก
ฮะ ยังเหลือหมากนึงยังบ่ทันได้สุก
อัน บ่ปานใดหรอกบ่เว้าเรื่องไม่ใหญ่ซีนี่บ่แช่นี่กินมันติดมือ <laughs> โอ้ลืมไปพี่น้องไอ้พวก ไอ้เด้อเนาะ โอ้เสียงอยากลังเลยเด้อพี่น้องไอ้เพิ่นมาถ่ายหุดหน้าอยู่นี่ เออ
อืมอะไรอะ
หึ
เขาเอารถมาส่งให้
โอ้ยเนาะ แม่บอกใส่ใจบ่สิ
รถยัง
รถใหญ่เลย
โว้ยเจ้าว่าสิเดี๋ยวเจ้ายังสิได้หลาย
<laughs>
เอ้ยเฮ็ดก็ได้สองเดือนบ่ค่อยสิมาหาเจ้า หารถก็ได้ อ่าเด้อโอ้แขวก็ออกแล้วทางนี้กันเนาะ อืมเนาะเนาะเพิ่มเติมเป็นนี่ได้คือได้ชำนี่บ่เฮากระตุก
อัน
บ่ได้ไปต่อบ่หรือพอชำนี้
ก็มาพร้อมกันนี่แหละกับเจ้า
เอ่อบ่ตั้งแต่มื้อนั้นนะชำนี่บ่
โดย ถ้าเจ้ามา
เอ่อ
มาบ่เชียงกู
หรือว่าหรือว่าสิเอาไว้นี่ใช่บ่หรือว่านี่ได้บ่ได้มากต่อบ่
ถ้า ม้างแต่ว่า ต้องได้ม้างฟ้าออกก่อนแต่พอดีเราไปหาหมอก่อนมื้อนั้นน่ะนะ
เออ
แล้วก็มามื้อนั้นก็ มาม้างได้น้อยเดียวเป็นวิน ถ้าจะม้างจะม้างแต่พื้นนี่บ่ได้ต้องม้างเทิงหลังคาก่อน
มันต้องรื้อหลังคาก่อนเด้เนาะ
แม่น
เออ
แต่ทางพี่เพิ่นว่าให้ ให้เอาทั้งลุ่มออกทั้งข้างออกแล้วก็ย่อไปบ่ได้บ่ว่ามันย่อบ่ได้มันหนัก
บ่ต้องเว้าย่อบ่หยังเรื่องเอาเลยรถ
แต่ว่าถ้าลื้อเนาะซะ
ยู่ยูนเข้าป่าพุ มันหกมันเหือนี่
<laughs>
แต่เรานี่ก็บ่แห้งแล้วนี่เบิ่งนี่
โอ้
เจ้านั่งพับเพียบคักแท้นี่บ่ เจ้าสิให้ชินพรเขาบ่นี่
<laughs>
ข่อย
อัน ลุกขึ้นแหน่เว้าอยู่
<laughs> เออ
หยัง
ข่อยมีคันห้าอยู่เด้
ลุกขึ้นพู
เอาว่าคันห้าอย่าพาเอาคันห้าก่อนอย่าเพิ่ง
เอาเอากันหา
สิมอบคันห้าให้ <laughs> ว้ายคันนั่งพับเพียบเช่นนี่สิมอบคันห้าให้ เอา
ยังแน่นอนนะ
อืม
อันนี้แล้ว
เออ
แม่นยัง
ฮะ ฮะยังเลยเออ
<laughs>
เนี่ยมันเห็นอยู่เนาะเออเนี่ยมันเห็นเนาะมัน เห็นแต่ว่าอ่ะ คิว อาร์โค้ด
เออ เอารับคันห้าอะไรก็ให้พรได้บัดนี้
ป๊าด
ตรวจน้ำเด้อเฮ้ย
หึ
<laughs>
เนาะ
เออระวังระวังระวังเออ
ไป มา
เออเนาะ เบิ่งชื่อบ่ฮู้ครับ
ยังเลยนะ
ผ้าม่าน
ฮะ
เออ
ผ้าม่าน
เออ
เรียกว่าผักกาง
ผ้ากั้ง
ฮู้อยู่ซะเนาะ อันไหนเด้อจ่ายเรียบร้อยแล้ว
โดย
มีแต่ว่ารอให้เพิ่นมาติดตั้งอย่างเดียว อ่ารอติดตั้งอย่างเดียว แต่ว่าอันเก็บเก็บบิลเดี๋ยวนี้ไว้ก่อนเด้อ
โดย
เออเจ้าเอาคันหาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันสิเหีย <laughs> โอ้ดีกันเนาะใช่ว่ากินน้ำกินไหนกิน พวกพวก มักขนาด เออเอาละการเพิ่มเติมทั้งเวลานี่อัน แจ้งแบกบอกพี่น้องเพิ่นนะว่าสำหรับช่างซาเล้งนะ
บอกบอกพี่น้องมาแล้วยังไม่ได้บอกเรา
อ๋อ
พี่ถ่ายบอกเสียงมาบอกเล่าเลยฉันจะบอกกันเลย
เอาบอกอยู่นี่เด้อเราได้ซะเนาะ ซาเล้งอันทั้งเวลาเพิ่นนั่นนะว่า แบบไรไหนล่ะ
ซาเล้งกับมีผู้ใหญ่เพิ่นอันนั้น งบมาทางสลาผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาเฮ็ดซาเล้ง
อื
เพราะว่าเพิ่นเห็นใน
ม
รถทางบ่อเสียงพร้อมแล้วหั้นนะงบทางบ่อเสียงพร้อมแล้ว
ก็เลยแบบอ่าแบบเร่งด่วนเนาะอันนี้กันเนาะ
เลย
เออคักแล้วบัดนี้แต่ว่า อ่ารอเบิ่งทางรถมามามื้อใดบัดนี้เนาะ
แม่นแหละ
โดย
อ่าแล้วก็สิได้ต่อพ่วงแล้วก็เพิ่นค้าขายกันหยังก็จังว่ากัน
พร้อมติดตั้งได้เลย
เออ อันนี้ก็ขึ้นอีกกับปัจจัยหนึ่งได้พี่น้องได้เครื่องทำมาค้าค้าขายหาเดินทางแล้วนี่เบิ่งนำกันได้บัดนี้ว่าสิเฮ็ดได้บ่ถ้าบ่ได้บ่เชียงก็สิยึดรถเอาไปขายอยู่หิมโคงบ่เชียงสิเอาไปขายเองก็ได้
ในเมื่อประเทศใหม่ค้าขายสมมุติว่าเฮ็ดบ่ได้ก็ได้ไปให้ผู้ที่ว่าเขาต้องการค้าขาย
เฮาสั่งเว้าแท้เนาะ
เนาะ แม่นแหละ
อืม
เออบ่กินนะยังเว้าอยู่อื้อ
นะยังมีหลายอย่างอยู่ดอกในเฮือนในชาติเนาะนี่พี่น้องต้องคอยบอกคอยปรับปรุงปรุงคล้ายๆคือเจ้ากินมาม่าเนี่ยเจ้าใส่เจ้าบ่ใส่น้ำน่ะมันอืดเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันพอดีนะเจ้าปรับปรุงไปเรื่อยๆมันจังแซ่บ
เพราะบ่พอดีเด้บ่เชียงสลายฮะแล้วสิใส่แต่เผ็ดดอก
ฮะ อืดบ่ <laughs>
คันบักเผ็ดนี่เท่าใดก็ใส่ได้หมด
เออเออปรับปรุงรสชาติในครอบในครัวในชีวิตเนี่ยให้มันอ่าแซ่บอร่อยแล้วจังสิอยู่ได้สะดวกสบายอืมอ่าเดี๋ยวมื้อวันนั้นแหละเจ้าก็สิเข้าใจเองดอกเนาะ <sighs> ใช้บัดนี้พาเลาะเบิ่งแหน่มีหยังเปลี่ยนแปลงแหน่ในเฮือนในชานเป็นนี่ใดคือเก่าอยู่บ่พอได้เด้อให้ขอยบ่มีบ่บ่มีขันห้าให้อีกเด้อเด้เบิดแล้ว
นี่แต่
เออใช้
เดี๋ยว
เออเจ้านั่งอยู่นี่ท่าเด้อเปมาแต่ใช้ฉัน
ของเขาคน
อืมบ่ว้าดูนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมผู้ขยะตั้งแต่มือขึ้นเฮือนผู้ยังบ่ทันจูดอยู่
เฮาก็จูดนำอยู่ <coughs> มันบ่ไหม้
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยนี่แหละจังซี่นี่จูดเลยแบบสิมันปลิวไปเบิดแล้วนี่ขาวโคนโตนอยู่ปานนั่นเฮ็ดงูโอ้กุยหมดแล้วนี่อ๋อถ้วยพวมปลิวไปลังดังไทยอ่าปัดกวดปัดกวดเด้อแล้วมาจูดบ่ได้ได้แบบนี้อ่าไผมาก็เห็นแบบซี่ก็บ่คักบ่แน่บ่ได้ได้แบบนี้เนาะอืมโอ้ยขาวโคนโตนอยู่ปานเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะไผ่
นอกบอกเตียงจะว่าบ่ถ้าสมมุติว่าในกล้องสิ่งเฮาอะที่บ่ต้องออกได้จะได้สังกะสี
ฮะ
มีแต่เอาพื้นออกหมดแล้วก็เขาก็เฮ็ดแบบคอกไว้ไว้รถหยังก็ได้เพราะมันสิง่ายกว่าหม้องนี้ดีกว่าไว้ทางหลัง
อ๋อน่าเขาบ่ลื้อออก
โดย
แต่ว่าเอาไว้หม่อง
เมียนรถเมียนหยังแหละ
อ
มีแต่เอาพื้นออกืซื่อๆนะ
ม ก็ได้คือกันคันว่าจั่งซั้น
เพราะว่าเพื่อสิคันจะว่าสมมุติว่าเฮามาสังกะสีปุ๊บมุงเลยสังกะสีนี่เอาบ่ได้ แต่นี้เขาเท้าเขาเห็นเป็นคอกแบบนี้ตามีแต่เอาพื้นออกมาดา แต่ถ้ามาเป็นคอกรถได้มีแต่เขาทม
ลื้อลื้อต่อพวกไม้สิบแปดนี้ออกเนาะ
โดย
ลื้อแล้วเก็บไว้แล้วก็เอาเวทคอกหม่องเก็บรถเก็บรางเรา
แม่
เออเอาแบบซี่ก็ก็โอเคคือกันเนาะ
นั่นแหละเขาว่าแบบนี้มันดีกว่าเพราะว่าเท้าลึกไปไว้ทางหลังมันจะนี่เด้ มันก็สีกันมันมัดเลยค่ะ แต่ว่าว่ามึงก็แนมมากก็เห็นใกล้ๆอย่างเงี้ย
เด้อเด้อเอาซะเนาะตาม
คือว่าจ้ะ
ทั้งเวลาแนะนำมาแหละจัดไปรถแบบใดบ่เสียงจังใดก็ได้ เนาะ อ่าตามนั้นแหละพี่น้อย ยังจุไผสิเฮ็ดกินยังนี่นะ
เขา
ฮะ
ยุ่งเขา
เฮ็ดกินยังน้องโม
เอาสิหุงข้าว
หุงข้าว
โดย
อ๋อ อ่า อู้เนาะผู้ คาดบ่ได้มีบ่ หาซื้อคาดมากวดแล้วเฮ้ยบ่
เอาเพื่อนเอา
เออเป็นตัวอะไรที่มันบ่ใช่น่ะเก็บจูดออกไปให้เบิดฮะ ขึ้นเฮือนมาบ่พอสองอาทิตย์ นี่ช้ำฮอดลงเลยนี่ โคตรแระนี่ ขาวโกนโตนอยู่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยเข้ามาให้ข่อยชื่นใจนี่กลัว
ก็เดินธรรมดาเลยหมดนี่เขตมีถ้าพอสมควรอย่างผ่าน
อืม บ่มันต้องเอาคาดเด้อ คาดมาแหละเจ้ากวดเจ้าจูดแล้วกวดเอาไว้ชื่อเลยมันปลิวไปคือเก่า นั่นตัวนี้
บอกให้จุดตั้งแต่ปุ๊บ จะทำมันนี่ จุดแต่ว่ามันบ่ไหมก็ใช่ไง
อืม
เนี่ยเมื่อกี้เขาจุดมันกระดับเลยดิ
ได้อยู่คันพยายามเฮ็ดน่ะมันได้เบิดแหละ ผู้กระดาษผู้ตัวนั้นกัน ได้อยู่ดอก เอารถบาทนี่ เต็มที่เจ้ามาบื้นนี่ให้เดือมเลยเด้อ กินเต็มเจ้า สามตัวตรงๆเลย
โอ้
<laughs> โอ้ยเนาะ เออ เออ คือแบบนี้
ไปยัง
ไม่เอานะ โอ้แสงสะท้อน อ่าครับเปิดหูเปิดตามื้อนี้เราก็บอกตั้งแต่ผู้นั้นเลย เอาเอาเอาเฮ็ดเอาได้เฮือนชานเฮา ตัวใดมัน นี่ มันแข็งไงบ่นี่คันเจ้าบ่ซิดมันตะกี้ ซิดเอาแล้วมันก็สะอาดมันก็ขาว บ่ บ่นั่นเด้อโย แถวนี้ขอออกในปูนี่ สิ เออสิได้ตรงทาสีได้นี่เจ้าคัดของดีๆรถนี่แถวนี้ เฮ็ดเองได้น้องมูเอ้ย ถ้าไผมาเฮ็ดเจ้าต้องเฮ็ดเองได้ เฮ็ดจนล่มพุ่นไปหยังบ่เฮ็ดงานนะฮะ จนล่มคลุ้ยจน นั่นพู จนกล้าว่าเฮ็ดบ่ไร่พูจังหยุด มันจังแล้วจังทั่ว โอ้ เนาะพี่น้องเอ้ย เอาเอาเนาะคอยเฮ็ดคอยไปหั่นแหละอัน ทางน้องเตี้ยนี่คือว่ามีข่าวดีบ่
โดย
อันเพิ่นทางบ่แสนสิเฮ็ดเฮือนให้บ่
โดย
โอ
มีแต่เสาเพิ่นว่า
้ มีแต่เสาเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนแบบใดน่ะเนาะ
โดย เฮ็ดเรือนแบบนี้เดะ
ฮะ
เฮ็ดเรือนแบบเรา
ทรงแบบคือเฮือนเจ้านี่บ่
โดย
มาสร้างว่าแท้บัดนี้ อ๋อสิบ่แม่นเฮือนแฝดซะบ่บัดนี้ โอ้อันใดแบบนี้นี่ก็ดีแล้วเนาะ อ่า อืม ใช่ มาทุก กมุน ฮะ แมงวันคือลายแท้นี่บ่ มาตึกหมักม่วงบ่ โอ้กุ้ยแตะโคกอยู่ มันเป็นตึกหมักม่วงนี่นะตึกไม่ใหญ่ซีนี่นะ กินนี่สิแล้วจังอ้วนตลอดนะ แล้วก็ว่าว่าอยากอยากอยากลดหุ่น
เราก็เอามากิน
ฮะ
เราก็เอามากิน
แต่ว่าว่าอยากหุ่นดีคือหมู่ ใช่แล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่แนว อ่าบำรุงไว้ จีฮุดลดได้บ่
แต่เจ้าไปเราลืมเบิ่งเลย แต่เจ้าขึ้นไปพุ่นน่ะ
ตัวนี้บ่เจ้าฝากมาให้บ่มันนั่นนะ
โดย
แต่ว่ามันสีมันคือบ่งามแท้มันมีหยัง
มีไผ
มันมีฝ้าย
โดย
โอ้แม่นองมีหนังบ่ อืมเป็นแต่หวานอยู่บ่นี่
หวานนะ หวาน
บ่กมล อ้ายมามามา อืม อืม เนาะสำหรับทางอัน อันแบบพี่น้องทาสีอย่างนี้มีบ่น้องโม มีคนทาสีเป็นบ่พี่น้องเจ้า ญาติพี่พี่น้องนะ
คันอ้ายจ้อยเลาก็ไปไทยแล้ว
ฮะ
คันหาเลาอ้ายจ้อยเลาก็ไปไทยแล้ว
บ่เอาผู้อยู่นี่นะนี่ ผู้หู้นี่บ่เอานะผู้ไปไทยนี่บ่ถามนะ
บ่มี
คันว่ามีได้ให้เพิ่นมาทาสีนี่บ่เชียงแชอ่าน้ำอีกน้ำใจเพิ่นอีกจำนวนหนึงเพราะว่าถ้าจ้างหลายก็ยันบ่มีงบ แต่ว่าอยากให้พี่น้องผู้ที่เพิ่นฮู้จักน่ะพอมาซอยกันได้แน่นะ บ่มีบ่
อ้าวถ่ายยังไม่ค่าเวียกอยู่
เฮ็ดได้ซั่นสีสิเบิดอายุสิซื้อได้นี่เนาะ อื
เราจะเข้าบ้านไหม
ม เจ้าก็ทาบ่เป็นเนาะ
ทาบ่เป็น
เฮ็ดได้ซั่นนี่
เราย้านมันอันนั้นเราย้านมันเปื้อน
อืมเอาซะเอาเอาไว้ก่อนเนาะเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
อ๋อยันว่าพี่น้องที่เพิ่น หาฮู้เกี่ยวกับทาสีทาหยังถ้าว่าพอเฮ็ดได้ก็หาเพิ่นหั้นนะแล้วเฮาให้เพิ่น ค่าน้ำรักน้ำแพงนำ หน่อยนึงพอซอยกันหั้นนะ
ก็อาจสิโทรหาเฒ่าโหย เขาทาสีเป็น
อืม
ไปหาหมอก็ได้มันละหา
ถ้าบ่แม่นว่าจ้างได้ขอเพิ่นเด้อแค่ว่าเป็นพี่น้องกันนั่นแหละ
โดย
ให้ตามที่เฮามีจังซี่นะ ถ้าว่าจ้างนี่บ่เสียงหาไผก็ได้ แต่ว่าคือว่าอยากให้คนที่เพิ่นรู้จักกับเจ้าน่ะให้เพิ่นซอยจังซี่นะอีกกำแรงนึงพอได้ประหยัดงบทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่ เอาลองหาเบิ่งเด้อน้องเด้อ
โดย
อ่าลองหาเบิ่งว่าเฮาบ่ฟ้าวหรอก ลองหาเบิ่งถ้ามีก็ถือว่าให้เพิ่นดำเนินการเด้อเดี๋ยวไปเสี่ยงสิเข้ามาเบิ่งนำอีกเทื่อนึง อ่า อ้าวตื่นเต้นได้นี่เนาะบัดนี้อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย นี่เอารุ่นทับการบัดนี้เนาะจังใดกัน อ่าแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่างบมาครบเลยเด้ มีแต่รุ่นน้ำกันว่าไปเชียงสิมามอบให้มื้อใดวันใดแค่นั้นแหละ พอเลยนะกินนะอุ้ยแล้วว่าอยากจ้อย เนาะ หุ่นกินแล้วก็นับละบัด ไม่ได้บัด <laughs> ร้อยโลแหละ <laughs> โอ้ยไหวดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงรถลังนี่เด้อเพิ่นรุดนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่อมบ่อมอยู่ หุงข้าวเนาะหุงกินกับหยังไงล่ะนี่นะ
ชิ้นแห้งสมุนมาเลย
อ๋อ
เดือดไปจากนี้เออเออเออ
โดยโดยเอาซะโอเคเนาะซะ มันมีแต่ว่าตามนั้นเด้อน้องหมูเด้อ
โดย
ดูน้ำกันบัดนี้ว่าสิมีหยังเพิ่มเติมแต่ว่าสำหรับทางผ้าม่านน่ะบ่เชียง หาจ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ารอหลังจากติดตั้งแล้วเพิ่นเลยเดี๋ยวจังว่าน้ำกันอีกทีนึงว่าสิงามแบบใดพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับทางผ้าม่านน้องโมมีแต่ว่ากระชับ ขยะเด้อ
โดย
เดี๋ยวบื้นบ่เชียงมาเด้อมาเบิ่ง บ่ให้คือเก่าเด้อเฮ้ย มาคือเก่านี่บ่ไหวเด้
เราก็จูดอยู่มันบ่ไหม้
เออ เดี๋ยวจับ เคลียร์ไปบ่ให้ข่าวกระโตนคือเฮ็ดปวกแบบนี้อีกเด้ ฉันแกงกินกับโบแซบได้แบบนี้คมอย่างเดียวรอบแบบนี้นะ เด้อ เออ <laughs> นะเพิ่มเติมก็มีแต่ทำนั่นนะบ่เชียงก็ไม่ได้ว่าให้คำแนะนำเดี๋ยวเจ้าก็เฮ็ดเอาเพราะว่าอยู่เฮือนอยู่ซานเจ้าเด้สิให้บ่เชียงมาเคลียร์มาหยังมาจับซอยมันก็ มันก็เป็นไปบ่ได้หรอกเนาะไม่ได้ซอยเป็นบางช่วงบางอัน อ่าแต่ว่าใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็ซอย
แม่นเห็นหมู่ซอยแล้วก็นั่งเบิ่งหมู่เฮ็ดก็บ่แม่นแนวนี่น่ะ
อืม เฮาเฮาต้องซอยเฮาเองบัดนี้เด้อ
โดย
อืม
คันหมู่เฮ็ดชั่วหมู่มาซอยหมู่เต้นเจ้มาซอยเฮ็ดโตแบบนี้ไผก็แล่นหนีหมด
อืมโอ้บ่ได้ได้บ่ซั่นสิไปพึ่งพา
เราต้องกระตือรือร้น
ผู้อื่นตลอดบ่ได้ ถึงเทื่อมื้อใดมื้อหนึ่งถึงเทื่อเพิ่นบ่ซอยจังซี่นี่ เจ้าบ่มีกินนี่เจ้าตายโลดได้ อ่าเว้าความจริงโลดได้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องหัดพึ่งพาตัวเอง เฮ็ดจังไดก็ได้ให้เฮาน่ะรอดก็อยู่กับลูกกับเต้าเด้อ
คือข่อยแหล้วข่อยก็บ่ได้มาซอยอยู่ตลอดเนาะเห็นบ่นี่น่ะ
เออฝึกอาชีพเอาเนาะ อ่าเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเรื่องข้างหลังบ่แหละให้เราเคลียร์แล้วจังหา โครงการมาให้เราปลูกผักปลูกหญ้าให้เรา บำบัดเอา ตามนั่นแหละ เนาะ อ่า โอเคตามนั้นครับพี่น้องมีแต่ว่าบ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
มื้ออื่นพุ่นแหละจังว่ากันบัดนี้รุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นมื้ออื่นบ่หรือว่ามื้อฮื้อสำหรับทาง นี่แหละเด้อ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปอยู่ดีมีแฮงพาพี่และน้องก่อน
สบายดี
อืมเอาพากันเก็บ
ขอบพระขอบคุณทางบ่เตียง
เก็บกวดหน่อยเด้อเก็บกวดคุยงขยะหยังหั่นแหละ ว่ากันพี่น้องเอ้ย เอาโอเคน้อยล่ะเนาะตามนั้นเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่มเติมยังเดี๋ยวแจ้งป้องกันอีกเทื่อนึงเนาะ ไปบ้านนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วประตูนะ
ฮะ
ค่อยเปลี่ยนให้ฉันนั้น
มีแลกเปลี่ยน
อ๋อ เออเอาเฮ็ดไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมป้าผุงแน่ เอาไว้รถไปยังเจ้าเอาไว้ให้แล้วมัน
อ้าต้องมักแล้วก็กินบ่หมดดอกว่าเจ้
อืม อ๋อฉันก็เอาไว้ผักชาวว่าเมื่อมันก็บ่ได้กินก็มันนี่ทางผักทางกระดาษก็ได้ เออ
บ่เชื่อว่า
ไปเมื่อก็เด้อ เมื่อก็เด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย แม่ยังในมือน่ะ น็อตบ่หาเอาเด้อหาลูกอมลูกคอได้ฮะ
เอาไม่อ๋อโบเลยมาแหลมบ่
เออเอาแม่เอาแม่ เบิ่งเด้อ อืมเนาะ เอาตามนั้นละพี่น้องเนาะมาแจ้งเพิ่มเติมเพิ่นประมาณซ้ำนี้พี่น้องเนาะพูดคุยบอกเพิ่นทำความสะอาด อ่าคันบ่เว้าคันบ่บอกก็จักจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิว่าเฮานั่นอีก อ่าเว้าเราแน่จักหน่อยเฮ็ดจังไดจากบ่แซงกับพี่น้องเนาะ อ่า อ่า ต้องบอกต้องสอนนำหั้นแหละพี่น้องเนาะจัง ฮู้จักความแม่คันมาบอกว่าหยังก็ละรวมไปก็ อ่าบ่เฮ็ดหยังเกินมันก็จักแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยบอกคอยสอนไปเดี๋ยวก็อันนั้นดอกพี่น้องเนาะอืม นะติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อรถจักรอ่ายานพาหนะเนาะบ่เชียงสิมามอบให้ทางน้องโมเพิ่นมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะโดยหาจังไดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามารับมาชม เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้บ่เชียงลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดี